สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel กันอีกแล้วนะคะ เย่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 ห่างหายไปนานมากสำหรับคลิป YouTube นะคะ ตอนนี้ก็คือกลับมาแล้วนะจ๊ะ She come back แล้วจ้า มีใครคิดถึงกันไหมคะ ต้องมีมั่งแหละใช่ไหมก็ต้องแบบว่าคิดถึงกันนิดหน่อยละกันใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะอ่ะให้ทุกคนทายก่อนว่าเราจะมาทำอะไรจริงๆก็เห็นแล้วแหละตอนต้นคลิปใช่ไหมคะ อะไรที่เปลี่ยนไปจากต้นคลิปอะตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสีผมจ้ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาย้อมผมเองนั่นเองค่ะ จะบอกว่าลูกหมีเองคือไม่ได้ย้อมผมเองมานานมาก แบบถ้าจำความได้น่าจะมี 2-3 ปีนะคะ ซึ่งมันนานมากๆจริง ๆ แต่ว่าวันนี้ก็คือแบบได้ฤกษ์งามยามดีรู้สึกว่าอยากย้อมผมเองนะคะ ซึ่งลูกหมีเองนะคะ เราก็ได้มีการหา reference เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ทำการคิดว่าแล้วเราจะย้อมสีผมสีอะไรนะใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนไถไปเจอ MV เพลงหนึ่งค่ะทุกคนของน้องเนเน่ชื่อเพลงว่า Perfect as You Are นะจ๊ะก็เลยแบบปิ๊งขึ้นมาเลยค่ะว่าสี ash จ้ะเพราะว่าส่วนตัวลูกหมีเองก็คือเราเป็นคนที่ชอบแบบโทนประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ มีความแบบว่ามนๆนิดนึงเนาะอย่างใน MV ที่น้องเนเน่เขาทำใช่ไหมคะก็คือจะเป็นโทนแบบว่าสีเทาหม่นที่ถูกต้องมากนะคะ แต่ว่าลูกหมีเองคือคงไม่ได้ทำถึงขั้นนั้น เพราะว่าสีนั้นลูกหมีว่าน่าจะต้องมีการฟอกผมกัดสีผมประมาณนึงให้สีผมมันอ่อนก่อนใช่ไหมแต่ว่าเราเองก็คือ ไม่ได้จ้ะเพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ลูกหมีพักผมอยู่นะคะ ก็คือเราจะไม่มีการฟอกแต่อย่างใดนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะแบบว่าย้อมผมไปเลยนะคะ ให้มันเป็นโทน ash ในแบบสไตล์เราละกันนะจ๊ะ ซึ่งนางเอกหลักของเราในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยยาย้อมผมที่ลูกหมีจะใช้นะคะ เป็นของ Garnier นะคะ ทุกคน Color Natural นะจ๊ะ อันนี้คือสีใหม่ล่าสุดนะคะ ชื่อสีว่า Cool Ash นะจ๊ะ ซึ่งมาเป็นรูปแบบซองแบบนี้เลยค่ะทุกคนอย่างลูกหมีเองลูกหมีผมประมาณแบบว่าเริ่มจะแตะบ่าแล้วใช่ไหมคะ อาจจะใช้ประมาณ 3-4 ซองก่อนนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบว่าดูก่อนว่ามันจะพอไหมนะ แต่ว่าลูกหมีก็คือซื้อตุนมาประมาณนึงเหมือนกัน เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะใช้ประมาณกี่ซองใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ซึ่งเวลาจะย้อมผมนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีเลยก็คือหนึ่งน้อยควรจะเป็นแบบว่าถ้วยในการผสมสีใช่ไหมคะ แล้วก็มีแปรงด้วยนะคะ ถุงมือนะคะ แล้วก็อาจจะมีกิ๊บในการแบ่งผมด้วย ไปเปลี่ยนเสื้อเป็นสีดำมานิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่ากลัวเลอะเทอะนะคะ จริงๆก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ามีพวกผ้าคลุมหรืออะไรเงี้ยจะใช้ผ้าคลุมก็ได้นะคะ มันจะได้แบบว่าไม่เลอะแบบช่วงตัวเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมลูกหมีก็คือไปเปลี่ยนเป็นสีดำมานะคะ แนะนำว่าใส่เสื้อผ้าสีเข้มๆเนาะมันจะได้แบบว่าถ้าเลอะหรือโดนหรืออะไรเงี้ยมันจะได้แบบไม่เสียดายด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อแบบเก่าๆของเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ป้องกันนะเผื่อมันจะเลอะนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะ ในซองของเขาก็จะมีนี่เป็นแบบว่ายาย้อมผม 2 อันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Hair Colorant นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็น Developer ค่ะ คือ ซึ่งนำ2อันเนี้ยมาผสมกันได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการแบบว่าคนให้เขาเข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเขาก็จะมีเป็นคู่มือให้เราด้วยนะคะ ในซองคู่มือก็จะมีเป็นตัวถุงมือให้เราด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวลูกหมีจะทำการแบ่งผมก่อนนะคะทุกคน เวลาแบ่งผมมันก็จะแบบง่ายต่อการย้อมด้วยเนาะ แล้วก็ป้องกันการย้อมแบบว่าไม่ทั่วหัวนะคะ ลูกหมีจะแบ่งเป็น 2 ชั้น ชั้นบนกับชั้นล่างแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวใช้กิ๊บในการหนีบเก็บไว้ก่อนนะคะ ใครผมยาวจะแบ่งเป็น 3 ชั้นก็ได้นะ หนีบไว้ก่อน ปึ้ง ปึ้ง โอเค เราจะเริ่มย้อมจากข้างล่างก่อนนะคะ อันนี้ลูกหมีผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่ามันเป็นแบบมีความแบบกลิ่นหอมๆอยู่นะคะทุกคน แล้วก็แบบไม่ฉุนไม่แสบจมูกเลยนะ ปกติลูกหมีเคยย้อมแบบบางอันมันจะมีความแบบแสบจมูกแบบฉุนๆขึ้นมาใช่ปะ แต่อันนี้ก็คือโอเค ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อจมูกเราจ้ะ ลูกหมีก็จะแบ่งผมแบบเป็นช่อเล็กๆนะคะ แล้วก็ป้ายน้ำยาไปที่ผมเลย เสร็จแล้วก็จะค่อยๆนวดค่ะ ให้เหมือนน้ำยาเขาซึมเข้าสู่ผมนะคะ เราก็จะค่อยๆทำแบบนี้ไปทั่วหัวเลย อย่างที่บอกว่าลูกหมีไม่ได้ย้อมผมเองมานานมากๆแล้วนะคะ คือแบบจริงๆอะลูกหมีก็ชอบการย้อมผมเองนะ คือข้อดีก็คือเหมือนแบบว่าเราไม่ต้องไปรอทำที่ร้านแบบนานๆใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนแบบประหยัดเวลาด้วยนะ บางทีแบบไปย้อมที่ร้านอย่างเงี้ยมันก็จะเสียเวลาแบบไปทั้งวันเลยหรืออะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาดีนะคะ เพราะว่าเวลาเราย้อมเองมันก็จะแบบ save budget เราได้ไปประมาณนึงเลยนะคะ คือแบบเลิศมากอะอันนี้เราก็จะค่อยๆย้อมไปให้ทั่วหัวเลยค่ะ สีผมเดิมของลูกหมีอ่ะมันก็จะมีความเป็นโทนน้ำตาลใช่ไหมคะ แล้วก็มันเริ่มแบบว่าตรงปลายๆอ่ะสีมันจะเริ่มแบบว่าไม่เหมือนช่วงโคนแล้วอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าสีผมมันเริ่มไม่ค่อยสม่ำเสมอแล้ว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวย้อมผมเองดีกว่า เป็น feel ว่าอยากจะย้อมเองนะจ๊ะ ว้าย เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ทิชชู่ค่ะทุกคนในการแบบว่าเช็ดตรงบริเวณที่แบบมันเลอะๆตรงนี้นิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบว่าหน้าผากเลอะนะคะ ค่อยๆเช็ดตรงโคนผมที่เราอาจจะแบบปาดเลยออกมานะจ๊ะ ไม่ค่อยเก็บเลยค่ะ จะบอกว่าตั้งแต่ย้อมมาจนเสร็จนะคะทุกคนคือไม่ฉุนจมูกเลยนะ แล้วก็ไม่แสบหนังศีรษะเลยค่ะ ดีมาก ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลูกหมีจะทิ้งไว้ประมาณ 30-40 นาทีนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู finish กันจ้ะ ปึ้งไปเป่าผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้คือจะเป็น finish สีผมที่ได้นะจ๊ะบอกเลยว่าถูกใจมากนะคะ แล้วกันนี้มีการแบบไปแต่งองค์ทรงเครื่องนิดนึงจะได้แบบสวยแบบน้องเนเน่เขานะคะ ซึ่งอันนี้ลูกหมีคือไม่ได้ฟอกสีผมใช่ไหมคะผมที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นโทนแบบว่าดูน้ำตาลหม่นๆที่แบบมีความน้ำตาลนัวๆใช่ไหมคะให้ทุกคนดูใกล้ๆเดี๋ยวลูกหมีจะลองแบบว่าไปถ่ายรูปแล้วก็เอาผมไปโดนแสงแดดให้ทุกคนดูคือตอนออกแดดคือแบบ สวยมากสวยแบบสวยเลยนะจ๊ะซึ่งจะบอกว่าอะไรรู้ไหมที่ลูกหมีชอบอีกอย่างหนึ่งคือ หลังจากที่สระผมแล้วก็เป่าผมเสร็จนะคะ ผมไม่แห้งเสียเลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้เขาจะมีสารสกัดจากน้ำมันธรรมชาตินะคะ ถึง 3 ชนิดเลยทำให้แบบว่าสีผมติดทนนานนะคะ แล้วก็หลังจากแบบว่าสระผมแล้วเนี่ยผมก็จะดูนุ่มสลวยไม่แห้งเสียนะจ๊ะอันนี้คือลูกหมียังไม่ได้ลงเซรั่มบำรุงผมแต่อย่างใดเลยนะ เป็นการเป่าผมปกติไม่ได้หนีบผมไม่ได้ดัดผมไม่ได้อะไรเลยคือแบบเป่าความร้อนปกตินะคะ ก็จะได้ตามนี้เลย สวย ซึ่งอย่างถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ยังไม่แน่ใจว่าแล้วเราจะต้องฟอกสีผมด้วยดีไหมนะคะ หรือว่าสีผมเดิมของเราเนี่ยเป็นประมาณนี้เนาะย้อมออกมาแล้วเนี่ยจะได้เป็นโทนสีไหน feel ไหนใช่ไหมคะ สามารถเข้าไปเช็คกันได้นะคะที่ www.garniercolorgallery.com นะจ๊ะเขาก็จะมีบอกหมดทุกอย่างเลยค่ะทุกคนว่าถ้าเกิดว่าเดิมสีผมปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นสีดำนะคะ ถ้าย้อมออกมาแล้วเนี่ยจะได้เป็นแบบเป็นโทนไหน feel ไหนสีไหนนะคะ หรือว่าอย่างของลูกหมีเองนะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่าผมเดิมคือโทนสีน้ำตาลใช่ไหมคะย้อมออกมาแล้วเนี่ยก็คือจะได้ตามน้องคนนี้เลยนะเอาจริงตรงปกอยู่นะจ๊ะเพราะว่าน้องเขาก็คือไม่ฟอกสีผมนะคะ แล้วก็ย้อมออกมาก็คือจะมีความเป็นโทนแบบน้ำตาลนวลนัวหม่นหม่นที่แบบสวยมากนะจ๊ะถือว่าตรงปกทุกคนให้ทุกคนโหวตว่าสีผมนี้เข้ากับลูกหมีหรือไม่นะจ๊ะแต่ว่าส่วนตัวคือ happy ดีดาสุดๆจ้ะเพราะลูกหมีรู้สึกว่าทำเป็นโทนประมาณนี้นะคะ มันดูมีความขับผิว แล้วก็พอเป็นแบบ ash brown ประมาณเนี้ยสีผมของเรามันยังดูเป็นสีผมที่มีความแบบเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ ผมดูไม่แห้งเสียด้วยนะจ๊ะแล้วก็รักษาดูแลง่ายด้วยใครชอบโทนประมาณนี้ก็ลองดูกันค่ะทุกคนอย่างที่บอกไปเลยนะคะว่า perfect as you are นะจ๊ะก็ต้องยกให้กับนี่เลยน้อง Garnier นะคะ Color Natural สี Cool Ash เต้านั้นเจ้าก็ต้องสีนี้แหละทุกคนเพราะเป็นสีใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นโทน ash ที่เราสามารถแบบเลือกได้นะจ๊ะว่าอยากได้แบบโทนประมาณไหนนะคะ ใครอยากได้โทนแบบว่า feel สว่างนิดนึงก็อาจจะแบบไปฟอกสีผมกันก่อนก่อนที่จะย้อมใช่ไหมคะถ้าเกิดใครที่ชอบโทนธรรมชาติประมาณลูกหมีอย่างนี้นะคะ มีความน้ำตาลหม่นๆนัวๆก็ไม่ต้องฟอกสีผมนะจ๊ะแล้วก็พื้นผมเดิมก็คือเป็นโทนน้ำตาลด้วยนะจ๊ะก็จะได้ประมาณนี้เลยแล้วลูกหมีชอบอีกอย่างหนึ่งคือย้อมไปแล้วมันแบบ ไม่เป็นตอนๆและสีผมก็คือสม่ำเสมอดีมากๆนะคะ ตั้งแต่โคนจรดปลายเลยก็คือแบบถูกใจใช่เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือราคาซองละ 59 บาทนะคะ ส่วนตัวลูกหมีใช้ไปทั้งหมดประมาณ 3 ซองนิดๆนะคะ อารมณ์รวมก็คือ 4 ซองแหละนะ ก็จะได้ตามนี้เลยนะจ๊ะ ไปลองดูกันได้จ้า โอเคค่ะทุกคนอย่างแบบการย้อมสีผมเนาะลูกหมีว่าเราก็เลือกย้อมสีที่มันเข้ากับเราแล้วก็เป็นตัวเองเป็นเรามากที่สุดนะคะ ก็วันนี้ก็มาย้อมผมแบบว่าสวยๆให้ทุกคนดูกันนะคะ เป็น feel ย้อมไปพร้อมๆกันนะจ๊ะใครที่แบบว่าสนใจหรือว่าได้ reference ในคลิปนี้ก็ไปลองดูกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมนะที่ดูกันจนจบจนถึงตอนนี้นะคะ happy สุดๆนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกลูกหมีกันได้เลยนะคะ ทุกคนก็จะแบบตามใจเพื่อนสาวสุดๆอยู่แล้วนะจ๊ะแล้วก็ sorry มากๆที่แบบหายไปนานมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะแบบทยอยลงคลิปให้ทุกคนบ่อยๆนะจ๊ะจะได้แบบว่าไม่ลืมหน้าไม่ลืมตากันนะคะ ก็แบบรักทุกคนเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Love you Bye.